มีคนถามครูบี่บี๋มาค่ะ บอกว่าให้ช่วยบอกความแตกต่างของคำสองคำ คือคำว่า
Dofta
และคำว่า lukta ให้ฟังหน่อยว่ามันต่างกันยังไงสองคำนี้นะคะเป็นคำกริยา
Dofta
และก็ lukta แปลว่าได้กลิ่น พอเป็นคำกริยาเนี่ย พอเราบอกว่าได้กลิ่นเห็นไหมคะ มันจะมีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นเหม็น ซึ่งคำว่า
Dofta
โดยมากจะใช้กับการที่ว่าเราได้กลิ่นหอมของอะไร เช่น ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ได้กลิ่นหอมของน้ำหอม ได้กลิ่นหอมของเสื้อผ้า ได้กลิ่นหอมของอาหารใช้ได้หมดเลยค่ะ Lukta สามารถใช้ได้หลากหลายกว่าค่ะ ใช้ได้ทั้งในแง่ของกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นก็ได้ กลิ่นหอมก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมของอาหารดอกไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ หรือเป็นน้ำหอมก็ได้ ส่วนถ้าเป็นกลิ่นเหม็น เช่นกลิ่นเหงื่อกลิ่นคาวปลากลิ่นอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์ ก็ใช้คำว่า lukta ได้เหมือนกันค่ะ ก็ด้วยความที่มันเป็นคำกริยาใช่ไหมคะ เวลาคุณจะต่อท้ายมัน คุณก็จะต่อท้ายด้วยกลิ่นที่คุณจะหมายถึง ซึ่งอาจจะเป็นคำนาม mat lukta mat ก็คือเป็นคำ substantiv ใช่ไหมคะ เป็นคำนาม Lukta blommorna ก็คือได้กลิ่นของดอกไม้ Lukta fisk ซึ่งคราวนี้มันหมายถึงว่าเป็นกลิ่นคาว Lukta svett ก็หมายถึงกลิ่นเหงื่อก็ได้ Lukta skit ก็หมายถึงกลิ่นอึหรือกลิ่นอะไรที่แย่ๆก็ได้นะคะ ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณเข้าใจสองคำนี้ได้ดีขึ้น และสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ช่วยเขียนว่ากลิ่นหอม ให้ครูบี่บี๋รู้หน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าคุณดูคลิปจนจบหรือเปล่า ถ้าใครยังไม่เคยติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden เลย สามารถกดติดตามได้ที่เพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ และใครอยากจะเรียนกับครูบี่บี๋ เดือนมกราคมนี้เราจะมีคลาสสอนที่เกี่ยวกับเรื่องประโยคที่ใช้พูดในชีวิตประจำวันนะคะ ทักที่ LINE @ครูบี่บี๋ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ